สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมอีกครั้งครับ จองแยงฮีครับ วันนี้ผมจะพามาดูลูกยิงสุดสวยนะครับอ่าของสัปดาห์นี้นะครับมา ไปดูครับว่ามีลูกแบบไหนกันบ้างนะครับ ที่ผมได้เล่นในสัปดาห์นี้เริ่มจากอันนี้แรกครับ เป็นลูกเตะมุมครับตรงนี้โอซิลส่งมาให้อองลีอองลีคืนกลับมาให้เปเป้เปเป้ปั่นลูกนี้ อือหือเฉียบคมครับอ่าเป็นลูกมุมครับอันนี้ครับบุกมาครับ ดาวซูเคอร์ซูเคอร์วนไปไหนวนไปไหนซูเคอร์คืนมาให้ลุงเบิร์กลุงเบิร์กออกมาทางขวาให้เปเป้เปเป้ยังไงเปเป้เบิร์กแคมเบิร์กแคมไม่ยิงเอาไม่ยิงเอาทำไร กอซาร่าวิล่าวีเอล่าทำยังไงไม่ยิงอีกเบิร์กแคมเบิร์กแคมไม่กาซาร่ายิงโอ้โหกว่าจะยิงได้ก็มาทั้งตำบลแล้วครับแหมมาครับต่ออีกลูกนะครับกาซาร่าลูกนี้ไปครับให้ลุงเบิร์กลุงเบิร์กคืนมาให้เบิร์กแคมป์ครับแทงทะลุมาให้ดาวซูเคอร์ดาวซูเคอร์คืนมาให้กาซาร่ากาซาร่าทำไงชิปข้ามมาโอ้โหสวยมากครับลูกนี้ยิงอือหือตักข้ามหัวกองหลังมาอ่าเฮียขับรถสแลบเบิร์กแคมป์กูอ่าครับนี่อีกลูกนะครับครับเวลาตัดบอลได้เวลาคืนมาเปเป้ไปให้เบิร์กแคมป์ครับเบิร์กแคมป์ทำชิงกับเปเป้อีกรอบนึงครับไปครับเวลาโอ้โหตักข้ามลูกนี้มาสวยมากดาวซูเคอร์ทำไงโอ้ลูกนี้เหลือบอกให้เพื่อนเพื่อนอย่าเข้ามาเพื่อนเพื่อนกูเจ็บขากูคิวแดกยกมือบอกครับลูกนี้เขี่ยเริ่มเกมครึ่งหลังมาครับไงเบเยรินให้วิล่าวิล่าคืนมาเบเยรินครับลูกนี้เบเยรินทำไงอ๋อคืนมาโอซิลโอซิลให้เบอร์แคมเบอร์แคมทำชิ่งหนึ่งสองครับดาวซูเคอร์คืนมาให้โอซิลโอซิลคืนกลับมาให้เบอร์แคมป์ครับเบอร์แคมป์ล็อกหลอกกองหลังโอ้โหหลังหักครับลูกนี้นั่นน่าผมหล่อไหมเบอร์แคมป์บอกลูกนี้โอ้จากหน้าประตูตัวเองนะครับโยนเข้ามาอ้าวตรงนี้ครับดานิเอลเซบายอสเซบายอสให้เบอร์แคมป์เบอร์แคมป์มาให้โอซิลโอซิลทำไงโอซิลถ่ายมาทางซ้ายลุงเบิร์กครับลุงเบิร์กกลับเข้าไปกลางให้เซบายอสเซบายอสเบอร์แคมป์เบอร์แคมป์ให้เซบายอสอีกทีนะครับโอซิลโอซิลทำไงหลอกจะให้ไม่ให้คืนมาให้เซบายอสลูกนี้อือหือจ่ายตามช่องได้สวยมากครับลูกนี้ต้องบอกเลยอ๋อลูกนี้มาครับตัดบอลได้จากเดแดนเองครับบีลินเบิร์กแคมป์เปเป้มาครับโอซิลเสียโอซิเคอร์ชิปข้ามมาให้เบิร์กแคมป์เบิร์กแคมป์ทำชิงให้โอซิลโอซิลล็อกหลบโอ้โหแล้วโอซิเคอร์ลูกนี้ปั่นโค้งเป็นยังไงน่าดูท่าดีใจ มาครับลูกนี้เอ้าครับตัดบอลมาได้ครับเปเป้หัวเหลืองนะครับเจ็บครับ ชิงมาลูกนี้โอ้โหเวลาจ่ายลูกนี้สวยมากชิลูทำไงชิลูทำยังไงให้เบอร์แคมป์เบอร์แคมป์เอาเอาคืนไปไม่เอา เฮียเหมือนบอลร้อนเลยนะคืนไปคืนมาเอ้าโอ้โหลูกนี้ เซฟได้ไงวะ ยิงเข้าไปโอ้โหจนได้ครับนึกว่าไม่เข้า โอ้จริงๆน่าเข้าแต่ชิลูแล้วครับ มันบอกโกเขา super save มาก เซฟได้ยังไงลูกนี้ มาดูกันครับอ๋อนี่ทำทำชิงมึงจะชิงตั้งแต่หน้าประตูตัวเองเลยแล้วเนี่ย นะครับเปเป้ เบอร์แคมป์ แคมป์ทำไงให้ดาวซูเกอร์เกอร์จ่ายทะลุช่องมาลูกนี้โอ้เบอร์แคมป์หลุดมาแล้วครับนอนมาแล้วครับเบอร์แคมป์ไม่ยิงให้โอซิลโอซิลยิงลูกนี้ไม่เหลือครับ มาอีกลูกครับ เบลิน เบลินเวียล่า เปเป้เบลิน ไอ้เฮียมึงส่งเร็วเกินไหนสัตว์พาไม่ทัน ไปแล้วครับชิลูทำไงลุงเบิร์กทำไงลุงเบิร์กทำไงไม่ยังยังยัง ลุงเบิร์ก โอ้โห ลูกนี้ นี่มึงจะเลี้ยงเข้าโกหรือไงครับท่าน อ่ะตายตายครับตายครับขำ อืมไปครับ เวียล่า นะครับทีนี้ทีนี้แต่ติดครับเวลาแย่งคืนไม่ได้วิลเลียมให้เบิร์กแคมป์เบิร์กแคมป์ให้นี่ โอ้โห บอกแทงลูกนี้วิ่งเติมแล้วแทงทะลุช่องได้สวยมาก เอาดูอีกลูกหนึ่งครับอ้าวเฮียอ้าวลูกนี้จะโดนยิงนี่ ไม่ใช่แล้วตัดมาครับอยากจะโดนยิงครับโอ้โหท่านทำโอ้โหดูครับ บอลจังหวะเดียว เบิร์กแคมมาให้วิลเลียมวิลเลียมทำไงไม่ไปไม่ไปเดี๋ยวบอกไปไม่ได้เอาแคมเตะอัดแม่งเลยบอกงี้ เอ้าโอซิลโอซิลทำยังไงโอซิลบอกเอาไปไม่อยากได้โอ้โหตักลูกนี้ ยังไง โอ้โห คือต้องบอกว่าหลอกหลังหักครับ คือมึงจะชิงกันเยอะไปไหนครับ เบอร์แคม เดินเบอร์แคมมาเอาครับเวลาเติมไปแล้วลูกนี้ อือหือเราบอกเติมสวยมากครับ เปลี่ยนเป็นประตูอย่างงดงาม ไอ้เสื้อมึงนี่หลายสีจังเลยนะ ตรงนี้ครับตัดบอลมาได้ครับเปลี่ยนจากเกมรับเป็นเกมรุกครับ counter attack ไปครับดูครับบอล one touch โอ้โหดูให้เวลาบอกไม่เอาร้อนเอาไปโอซิลเอามึงเอาคืนไปแต่โอซิลโอ้โหลูกนี้ยังไม่ยิงครับ เลือกที่แตะให้เบอร์แคมป์โอ้โหอ้าวโอ้โหก็ตุ๊ดแดกครับเบอร์แคมป์ ลูกนี้โดนบุกครับลงมาอ้าวเทนี่เออดึงหลอกมาลูกนี้สวยครับอ้าวจ่ายมั่วแล้วชิบหาย อ๋อครับยังเป็นดีครับลุงเบิร์กคืนมาให้เทนี่อีกรอบนึง เทนี่บอกทำยังไงทำไงมึงเอาคืนไปสิมาให้กูทำไมเวียร่าบอกกูไม่เอาเหมือนกันโอซิลโอซิลทำไงเปเป้มึงเอาไปด้วยโอมา โอ้โห ดูครับ คือมึงน่าจะยิงตั้งแต่สองสามจังหวะแรกแล้วนะครับ อืมโดนบุกมาครับ counter attack อีกแล้วครับ เซบายอสโอซิลโอซิลทำไงเอ้าทำท่าจะให้ไอ้เฮียงงงงกูก็งงคนภาคก็งงไอ้สัตว์นี่ขึ้นไปมาทำไม เอาตัวโอ้ลูกนี้เหมือนจะแรงนะครับ โอ้มา คืนกันมาเดี๋ยวนี้เซบายอสเซบายอสให้องลีองลีเอ้ยยังไม่ยิงอีกโอ้โห น้องบอกกินให้โอซิลยิงสวยมากครับลูกนี้ โอซิลบอกกลับไปกิน มาครับอ๋อมีจังหวะบุกมาครับตอนนี้ เดินบุกครับมาดูลูกนี้ครับ โอเคครับดานิเอลเซบายอสตัดได้มาให้ลุงเบิร์ก ถึงมาให้โอซิลโอซิล ไปครับโอ้โหแทงทะลุลูกนี้มาเทียรี่องลีทำยังไงไม่เหลือครับโอ้โห สวยงามแทงทะลุช่องมากองลีบอกเฮียแดกครับเฮียแดกยาเฮียแดกเฮียแดกก็บอก ดูลูกนี้สวยงามมากครับ เอามาที่องลีอีกครั้งนึงครับ ลุงเบิร์ก เทียนี่ทีนี้บอกเอาคืนไปส่งมาทำเฮียอะไรเรากูไม่เอาไม่มีใครเอาสักคนในนี้บอกกูเองกูเองบอกกูเองเลยไม่ยิงแบบครับยิงไหมไม่เอาเฮียติดติด ติดชิงติดชิงโอซีบอกไม่ยิงกูยิงเองอืมชนเสาเบอร์แคมบอกไข่บอกโอ้โห ยังไงครับ โอเคครับนี่ก็คือไฮไลท์ประตูทั้งหมดนะครับประจำสัปดาห์นะครับถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับอ่าครับสำหรับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ